วันที่29พฤศจิกายนพุทธศักราชส5 6 7เป็นวนที่8ที่ข้าพเจ้าเจานะวัจรินทลอพยเมธขอถวายเสียงสวดสาทยายพระสูตรพระปริตตและมุตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติ ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างตอนเนื่องด้วยเถิดสมันตาจักกะวาเรสุเรสุอัตราคันฉันตุเทวตาธรรมสัทธรรมรมังมุนิราฉันสัต สุนันตุสักขะมูขะังสักเคกาเมจ,เาาต,เจตาโรเปกฤษิฆราตเตตตาลิเขวมานีทีเประเทตคาเมตาโวนาคาเนเกเอาทุมิเกเตพรุมมาเจนโตเทวาธระธละเวสเมยักขันทภานาคาติทันตาสันติเกยังมุเนวาราวาจนนังสาทวโวเมสุนันตุ

พุทธังสลาหนังอาจามิธัมมังสลาหนังอาจามิสังฆังสลาหนังอาจามิตัวแทนเป้พุทธังสลาหนังอาจามิตัวแทนเป้ธัมมังสลาหนังอาจามิตัวแทนเป้สังฆังสลาหนังอาจามิตาเทนเป้พุทธังสลาหนังอาจามิตาเทนเป้ธัมมังสลาหนังอาจามิตาเทนเป้สังฆังสลาหนังอาจามินาทิเมสลาหนังอัญยังพุทโธเมสลาหนังวะรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสปพตตา นัตถิเมสารนังอัญญังธโมเมสาะนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปัตานัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสปัตา